안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาเริ่มกันที่เรื่องของ Kiss of Life แต่เราเริ่มที่ Natty กันดีกว่ากับ Sugar Coat นั่นเองเพลงเดี่ยวของ Natty นะครับที่ในตอนนี้ยอดวิวทะลุ สิบ ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง Kiss of Life นะครับได้มีการปล่อยโปสเตอร์ออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้เก็บกันใครที่เป็นนักสะสมโปสเตอร์ของศิลปินที่ชื่นชอบ น่าจะชื่นชอบมากๆเลยกับ Kiss of Life Sugar Coat Natty Solo สิบ ล้านวิวนี้นะครับ Official Video ทะลุไปแล้ว สิบ ล้าน เพลงที่ศิลปินหลายๆ คนชื่นชอบและแนะนำต่อให้ไปฟังกัน รวมไปถึงแฟนคลับของ Natty เนี่ยก็ชอบเพลงนี้กันมากๆ แถมยังเป็นเพลงที่ Natty เนี่ยบอกว่าจะต้องเป็นเพลงนี้เท่านั้น ถ้าจะให้ Natty เนี่ยร้องโซโล่ในอัลบั้มของ Kiss of Life ตอนเปิดตัว ก็คือทำถึงกันทั้งค่ายทั้งทีมทั้ง Natty เองเลยนะครับ เพลงดีท่าเต้นดีจนแม่เกาเนี่ยชอบมากๆ แล้วก็ยกให้เป็น Baby โบอากันไปเลย ไม่ปังจริงแม่เกาไม่อวยนะครับ ใครชอบ Sugar Coat จาก Natty กันบ้าง คอมเมนต์กันมาแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีให้กับ Natty กันนะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่จะมาอัปเดตกันก็คือในตอนนี้ทาง Kiss of Life เนี่ยได้ประกาศออกมาแล้วนะครับ พร้อมกับเผยให้เห็นถึง เอ็ม ดี Offline Sale นั่นเองนะครับ สินค้าของ Kiss of Life ใน Dear Kissy มีมาให้แฟนๆเนี่ยได้เลือกกันเลย ไม่ว่าจะเป็น Pin Case Photo Card นะครับ Special Ticket Photo Card Decal Sticker หรือว่า Acrylic Key Ring แล้วก็จะมี Image Picket ด้วยนะครับ ไปหาซื้อกันได้เลยใครที่อยากได้อะไรก็ดูราคาไว้ ราคาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเคซื้อได้แหละ แต่บางคนก็บอกว่าบางชิ้นเนี่ยก็ราคาแอบแรงอยู่เหมือนกัน แต่ก็ถ้าหากว่าเป็นของที่คุณภาพดียังไงก็สามารถซื้อสะสมไว้ได้ อย่าง Tin Case Photo Card นะครับก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ Special Ticket Set สามร้อยยี่สิบ Photo Card Sticker นะครับ สองร้อยสามสิบ Acrylic Keyring พวงกุญแจ สามร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ Image Picket ราคา สามร้อยยี่สิบ บาท ใครชอบชิ้นไหนก็เล็งๆไว้กันได้เลยนะครับ แล้วก็ไปเจอสาวๆที่ Dear Kissy First Fan Meeting in Bangkok กัน คลิปนี้แวะมาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ